เนี่ย
ห้ามพกอ๋อ
อ๋อ นั่นน่ะสิไม้เซลฟี่ไม่ได้
ต่อยมีอะไรบอกได้มั้งอะไรไม่รู้
จำหน่ายตั๋ว ราคาบัตรหกสิบบาท
อ๋อมีล็อกเกอร์เก็บ อ๋อแม่เรือให้ยาวไง
อ๋อ ไปดูไปดู เราไปดูข้างล่างก่อนโอ้ยเขาก็
เอาขึ้นบนไม่รู้เห็นไหมขึ้นบน
โอ้ ที่นี่สกายวอล์คกาญจนบุรีนะคะ
เฮ้ยเจ็ดเลย
ดูทุกคนมองมองขึ้นไปมองขึ้นไปโหสูงมาก แล้วก็ยาวมากเช่นกัน อุ้ยอันนั้นเขาก็จะมีร่อง
เจ็ดเลย
อันนี้ริมเขื่อนนะคะ ริมเขื่อนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ก็จะมีร่อง โอ้ยอันนั้นสวยเนาะ โอ้ยลมเย็นมากเลยตรงนี้วันนี้นะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินด้วยนะ รอบรอบ รอบรอบเขื่อนนะคะ ก็จะเป็นถนนคนเดิน นี่เราเดี๋ยวแม่เล็กจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนนะคะข้างบนสกายวอล์ค แต่มองขึ้นไปสูงมากเหมือนกัน ใจหายแวบๆไปเราไปขึ้นสกายวอล์คกัน แต่ว่าที่นี่เขาห้ามเอา ไม้เซลฟี่นะคะ ขากล้องอะไรกระเป๋าไม่ได้นะ กระเป๋าเหมือนแม่เล็กอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาห้ามทุกอย่างแต่ว่าเขามีให้เขาบอกว่าให้มีที่เก็บให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะคะ บัตรอยู่ไหนอ่ะ
สามคน
กระเป๋าเก็บเข้าล็อกเกอร์นะคะ
นี่เปิดถึงกี่โมงคะ
อันนี้วันนี้หนึ่งทุ่มค่ะ ตัวไม้นี้ขึ้นไม่ได้นะคะ ได้แค่ตัวกอง ที่เป็นด้ามจับอะไรอย่างเงี้ยเราแบนยันนางคูเลย
แค่สล็อกเกอร์
นี่ค่ะ
เราส่งแล้วเอา
นี่เราเหมือนว่าเราเดินนะรองเท้าเราจะนี่นะ สวัสดีพาเราขึ้นไปเขาขึ้นไปชั้นอะไรนะพี่เปิ้ล
ชั้นสี่
ชั้นสี่เนาะ
เฮ้ยลมแรงมาก
นี่ลมแรงมากเลย นี่เขาให้ออกไปได้เลยใช่ไหม เนี่ย เพราะพี่โบดูเสียงลมดิ
เสียงลมนู่นน่ะพัดลม
อ้าวเหรอ เดี๋ยวนะทำใจก่อน เฮ้ย
ข้างล่างไม่มีตะแกรงไงไม่เหมือน
แม่แต่เอ๋เดินมาตรงนี้ดิ
ไม่เหมือนนู่นนะนู่นตะแกรงไง
นี่กระจกทั้งใสแล้วก็สูงด้วยนะ
เออใช่ใช่ ถ้าหนูมองข้างล่างหนูเดินไม่ได้อะหนูต้องมองไกลๆ
นี่ลมแรงนะ ลมแรงนะเนี่ยแต่แต่เรามองลงข้างล่างแล้วเราเวียนหัวนะดู มอง มองข้างล่างไม่ได้ไม่ต้องมอง เดินไปเรื่อยๆนะ
เอาไปถ่าย ฮะไปถ่ายตรง
นี่ถ้ามองไปทางโน้นก็จะเห็นเมืองกาญ นะ อ๋อ ตรงนู้นคือที่ทำใหม่เนาะ ตรงนู้นก็มองไปจะเป็นเมืองกาญนะคะ วันนี้มีถนนคนเดินรอบเขื่อนเลย ตรงนี้ยาวเลยนะคะ ตามเขื่อนเดี๋ยวพอลงจากสกายวอล์กแล้วแม่เล็กจะพาคนเดิน เดี๋ยวเราไปเดินถนนคนเดินกัน วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ข้างล่างนู้นก็จะเป็นแพ โอ้ มีแพเที่ยวด้วย มีแพเที่ยวด้วย นี่มองเห็นไหมอ่ะ นี่มีแพเที่ยวข้างล่างด้วยอ่ะ
ไปทางนี้บ้างแหละ มองลงไปอย่างเงี้ยเวียนหัวนะแต่มองลงไปในน้ำไม่เวียนหัว
ถ้าถ้าเรามองนะ ถ้าเรายืนแล้วเรามองทางนู้นนะ มันเหมือนว่า เหมือนว่าตรงนี้มันลอยไปแล้วเราเหมือนเหมาคลื่นอ่ะ เหมือนเราอยู่เรือที่ทะเลหรืออะไรสักอย่างวะ
แต่ตรง
เป็นไหมมันเหมือนน้ำมันไหวๆแล้วเหมือนไอ้ตรงนี้มันจะลอยอ่ะ มันจะลอยแล้วเราก็เหมือนเราแต่เราจะเมาเราจะเวียนหัว นี่นะลมเย็นมาก นี่จะมองเห็นตรงนู้นนะเขาให้จอดรถนะ ถ้าใครมาก็จอดรถตรง เขาเรียกว่าศาลาอะไรตรงตรงนั้นพี่โบศาลาอเนกประสงค์เนาะ ศาลาอเนกประสงค์ตรงนู้นนะ ก็เขาเขามีจอดรถแถบกลางไปเลยเพราะ
เออถ้า
ส่วนตลาดเขาจะมีแถบยาวตามเขื่อนไปเลยนะคะทุกคน ที่จอดรถหาง่ายค่ะ สะดวกสบาย
เอาโอ้จ่ายเพราะว่า
เดี๋ยวเราไปตรงที่ทำใหม่กัน
ไม่ว่าจะเป็นกองหรือเป็นไม้กองหรือเป็นอะไร
สวยตอนนี้แสงกำลังสวยเลย นี่คนก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะมีถนนคนเดิน มีถนนคนเดินแม่เล็กพามาชมบรรยากาศ อืม
มองถึงน้ำนี่เป็นน้ำ เขาหาใคร อ๋อมันคือ
ลมแรงนะเนี่ย ลมเสียงลมมันดังมากเลย อู้เห็นเราไหมเราอยู่บนนี้ ดูดิเรือมา เรือมาแล้ว ของมีของใช้ทุกอย่างเลย มีของขนม นี่ก็จะเป็นเรือโดยสาร เรือเที่ยว เรือเป็นเรือแพ ทานอาหาร เรือเที่ยว แพเที่ยวมีหมดเลย แล้วทางโน้นก็จะมี เขา เจ็ตสกีนะคะ มีเจ็ตสกีนะคะนู่นไกลๆมองไกลๆก็จะเป็น วิวสวยมาก มีภูเขาแล้วก็มีพระองค์ใหญ่นะคะ
เมื่อกี้มือชนตรงนี้ เอาไว้แม่แม่แม่พูดใหม่
ถ้ามองลงไปข้างล่างปุ๊บ เราจะเหมือนจะเวียนหัว
กลางคืนไงเขามีร้าน อ๋อ กันไว้ให้กลางคืน
เห็นไหมทุกคนบรรยากาศเป็นไง บรรยากาศดีมาก นี่ตรงนี้ก็จะมีแพ ก็จะมีแพล่างนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่แพงี้เลยนี่ บรรยากาศงี้เลยพระอาทิตย์กำลังสวย นี่พระอาทิตย์กำลังสวย
ไม่ได้
ตอนนี้แสงกำลังสวยเลยแต่มองไปข้างหลังนั่น มองไปข้างหลังก็จะเป็นภูเขา นู่นภูเขางูน สวยมากเลย แต่เราชอบตรงนี้มากกว่า มองเห็นพระอาทิตย์ตรงนู้นนะ สวยมากเลย ไป เราไปให้สุดก่อน เราไปให้สุดเพราะตรงนี้เรายังไม่เคยมาเลย จำกัดสิบห้าคนใช่ไหมพี่เปิ้ล ตรงนี้จำกัดสิบห้าคน ตรงนี้คือที่ทำใหม่ตรงยื่นออกไปนะคะ ตรงนี้ สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าคนแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาเข้ามาก่อนเนาะ เราค่อยออกไป อุ้ย มองลงไปข้างล่าง นี่ข้างล่างเป็นอย่างนี้เลย
มันเป็นจุดอยู่มันเป็นจุดอยู่
มันเกินเดี๋ยวค่อยเข้าไป สิบคน พอมันเกินเราก็ไม่กล้าเดินแล้ว
พี่โบยืนรอก่อนมันเกินสิบห้าคน มามารอตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวมายืนกับคานกับแม่ตรงนี้
มันสั่นนะ
อ้าวมีแพมา นี่โจก็จะมีแพ นี่นะคะล่องมางี้อันตอนนี้แม่ได้อยู่บนสกายวอล์คจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ยาวที่สุดในประเทศไทยเลย นี่ บรรยากาศดีมาก อืม ไม่เป็นอ่ะ
โอ้โหเป็นแป๊บแป๊บ
เธอเป็นเหรอเนี่ย ตรงนู้นเดี๋ยวแม่เล็กจะพาไปตรงนู้นนะคะ แต่ว่าเขาจำกัดคนสิบห้าคนสิบห้าคนเราต้องรอคิวก่อน จบมัน เนี่ยเราชอบตรงนู้นนะภูเขาอ่ะ ภูเขาสวยนะ
มีน่าจะมาไกลครับ
คนไม่สวย
ตรงนี้ก็แพเนาะ มีแพมีใช่แพหมดเลย
ไม่กล้าโดนเลย แม่ไปครอบครองแล้ว
แม่ไปดูกันแม่ออกแม่ออกไปก่อนที่หนองคายแล้ว
เราจะมาดูมุม เราเปลี่ยนมุมแล้วเนี่ยเอาพี่โบเดินมาตรงนี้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  นี่มองไปก็ยาวไปเลยตรงนี้นะ มันคือยาวมากไปนู่นนะยังไม่สุดนะ มันยังไม่สุดนะมันคือตรงที่เริ่มต้นเฉยๆอันนั้นก็จะมีแพ อันนี้ก็จะมีเรือเที่ยว เรือเที่ยวนะ นี่นะเรือ มันจะสวยมากอะไรขนาดนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ วันนี้วันเสาร์ที่สองกันยายนนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้แม่เล็กอยู่ตรงที่ยื่นออกมานะคะจำกัดคนสิบห้าคนนะคะ แต่แม่เล็ก แม่เล็กจะพาออกไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ ตรงนี้คือกลางแม่น้ำเลยนะตรงนี้คือกลางแม่น้ำเลยนะคะ
เจ๊กับยิงเนี่ยก็ให้เขาเกาะเลย แม่เขาเกาะด้วยน่ะทำไมไม่เกาะเจเจ
พี่ว่าเราเดินเร็วนะเนี่ย ดูดิแสงกำลังสวยเลย แสงกำลังสวยเลยว่ายังจ้า นี่ไม่ค่อยจ้าแล้วสวยแล้วนะ ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราลงไปเดินข้างล่างต่อ เดี๋ยวเราลงไปเดินที่ถนนคนเดินนะคะ นี่มองไปเพื่อเป็นวัดอ่าอ่าวัดอะไรนะ ใช่ เคยไปแล้วสวย
ชีวะอะไรใช่ไหม
เนี่ยถ่ายไปอย่างเงี้ยก็สวยมากเลย
สวยมาก ถ้าพังทางนี้ก็จะเป็นเมืองกาญจนบุรีนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาผาใหญ่ผาสีขาว นี่ก็จะเป็นบ้านเรือนแพโอ้สวยมาก
แม่จะถ่าย
เดี๋ยวเราไปทางโน้นมั่งเนาะ แถบโน้นเรายังไม่ได้ไป <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็จะมองเห็น อ๋อ ตรงนั้นเขาจะเป็นเป็นที่จอดรถนะ ศาลาอเนกประสงค์ ถนนคนเดิน ถนนคนเดินที่นี่เขาจะมีทุกเย็นวันจันทร์ เอ้ย วันเสาร์นะคะทุกคน ก็จะยาวไปถึงวัดเลยนะ ทางนี้ก็จะยาวเรื่อยตามทางตามเต็มตามเขื่อนมาเลยเนาะ
ดูมาแล้วจับดูมา
อันนี้เราลงมาจากสกายวอล์กแล้วนะคะ ตะกี้แม่เล็กพาขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ สูงมาก เดี๋ยวนี้เราแม่เล็กพาไปเดิน ถนนคนเดินนะคะ ดูอาหารแป๊บ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูอาหารนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะเดินนะบรรยากาศดีนะ เนี่ยสวยมากเลย นี่เขาทำได้สวยงามมากนะ มาเดินตอนเย็นๆนะคะ มาเดินเอาบรรยากาศเลยใต้ ใต้สกายวอล์กนะคะ ตรงนี้ก็คือสกายวอล์คคือสูงมาก นี่มองขึ้นไปข้างบนนะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นสกายวอล์คยาวไปเลย เนี่ยมองขึ้นไปนะ น่ากลัวอยู่นะ เนี่ย ดูสิ ใช่เปล่า อ๋อ สะพานสองแคว สะพานสั้นที่สุดในประเทศไทยกาญจนบุรี มันคือตรงนี้ใช่ไหม
คนเสื้อดำเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใน TikTok อ่ะ
เนี่ยที่ถ่ายสูงๆเนี่ย โอ้ยอาหารเยอะมากเลย น่ากินทั้งนั้นเลยนะ
ใครจะหมอ
อยู่ลึกๆ
น้ำ